กฎจักรวาลนะลูก มีอยู่หลายสิ่งหลายอย่างมาก ถ้าหนูรู้แบบที่แม่รู้ หนูจะระมัดระวังความคิดหนู หนูจะระมัดระวังคำพูด หนูจะระมัดระวังความรู้สึก หนูจะไม่ปล่อยให้หนูตกห้วงพลังงาน ตกร่องพลังงาน หนูจะเข้าใจว่าทำไมหนูต้องเทรนจิต หนูจะเข้าใจว่าการเทรนจิตเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหนูเทรนจิตกับพระ หนูจะได้กำลังจิตที่ดี แต่จะไปในทางสุขสงบในใจซะมากกว่า แต่ถ้าหนูเทรนจิตแบบคนจะรวยเพื่อส่งต่อช่วยคน หนูจะเทรนจิตแล้วรวย แล้วได้ช่วยคนด้วย แม่หว้าเนี่ยจึงเลือกเส้นทางของการเป็นครูสอนเกี่ยวกับพลังจิต เพราะต้องการให้ลูกศิษย์รวยเพื่อช่วยคนต่อไป สอนไม่กัก ถ้าหนูอยากเทรนจิตแบบมหาเศรษฐี หนูต้องมาปลุกจิตเศรษฐีกับแม่หว้าค่ะ Master Class ของปีนี้ของโค้ชหว้ามี 3 คลาส คือคลาสปาฏิหาริย์จูนจิตสร้างฤทธิ์แห่งใจ 10 วันเทรนจิตชีวิตปาฏิหาริย์ 21 วันปลุกจิตเศรษฐีเนรมิตชีวิตด้วยกฎแรงดึงดูด 3 คลาสนี้เป็น Master Class ด้านกฎแรงดึงดูด โลกภายในทั้งหมดเลย และเป็น 3 คลาสสูงสุดของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่โค้ชหว้าได้ผลลัพธ์สูงสุด ถ้าใครยังไม่ได้เคยลงเรียนสักคลาสของโค้ชหว้าสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้เรียนคลาสพลังจิตใต้สำนึกกับแม่หว้า 3 คลาสนี้ คลาสสร้างฤทธิ์แห่งใจเป็นคลาสในการจูน ซึ่งสอนการเดินจักระ สอนการเดินจิต สอนการเดินสภาวะ สอนการรวมพลังให้ในนั้น ส่วนคลาสเทรนจิต 10 วัน เทรนจิตคือเทรนจิตสู่ย่านปาฏิหาริย์ จูนคลื่นหรือ stay จูนขึ้นไป ส่วนคลาส 21 วันปลุกจิตเศรษฐี เป็นการปลุกจิตเศรษฐี แล้วเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการเงินทั้งหมด 21 วันปลุกจิตเศรษฐีเนรมิตชีวิตด้วยกฎแรงดึงดูด เป็นคลาสที่มาเพื่อให้ลูกรวยเร็วเลยอะ แล้วมั่งคั่งแบบที่สุดเหนือประมาณในทุกด้านของชีวิต มั่งคั่งทั้งสุขภาพ มั่งคั่งทั้งความร่ำรวย มั่งคั่งทั้งความรักความสัมพันธ์ ลูกศิษย์ในนั้นพลิกชีวิตกันเยอะแยะมากมาย จากไม่เคยมีเงินล้าน มีเงินล้านนอนในบัญชี ปิดโปรเจกต์กัน 150 ล้าน มีออเดอร์เข้า 50 ล้าน ขายบ้านราวกับขายขนม ใครอยากเรียนคลาสไหนนะ วันนี้ถ้าใครอยากเรียนคลาสไหน ให้ราคาพิเศษเลย แคปหน้าจอแล้วไปทักที่ LINE แอดโค้ชหว้า แล้วบอกว่ามารับราคาพิเศษเลย ขอทั้งแพ็คเลย เอาทั้งหมด 3 คลาสแห่งปี อยากสร้าง100 ล้านไปกับแม่หว้า แม่ให้ราคาพิเศษ